สวัสดีค่ะฮัลโหลมาแล้วจ้าน้ำตาลจาก NP2SIS ค่ะ วันนี้ค่ะน้ำตาลจะมาแปล Comment นะสำหรับงานที่น้องเนเน่แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ไปออกเป็นงาน fan meeting ของ Shenwu4 จ้า เย้ เป็นเกมออนไลน์นะที่เด็กๆได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็น่ารักมากเนาะอุ้ยไม่ต้องถามกันนะว่าแบบว่าซิสเจียเจียอยู่ไหน อยู่นี่นะคะกำลังทำการแบบว่าบรรเลงอโฮอาเรเฮในการแบบว่ากินคัพเค้กน่ารักมากเลยอ่ะดูสิเป็นแบบคัพเค้กไม่หล่นด้วยนะจ๊ะนี่แต่ถ้าคว่ำนี่หล่นนะ เป็นคัพเค้กนะคะธีมคริสต์มาสคริสต์มาสคัพเค้กของ The Mark _2020 นะคะ ก็เดี๋ยวแปะไว้ให้เนาะใครแบบว่าอยากได้ไปปาร์ตี้ของขวัญงานเลี้ยงน่ารักมากเลยเขาจะเป็นธีมตามเทศกาลของเขานะคืออร่อยมากนะ แน่นอนไต่ไปตามกันได้เจ้าของร้านเป็นติ่งเหมือนกันนะคะ เป็นแบบว่าติ่งด้อมเกาหลีนะ ก็เราด้อมจีนเขาด้อมเกาหลีเป็นเพื่อนกันได้นะส่งขนมมาให้ด้วยน่ารักมากเลยอร่อยมากด้วยนะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะอากินด้วยกันไหมจ๊ะ มากันเลยค่ะมาแปล Comment กันค่ะนะเราเอามาเป็นเฉพาะ
วันนี้
focus camera เนาะที่แฟนคลับนะคะ เข้าไปถ่ายเฉพาะของเนเน่เท่านั้นนะโอ้ยเอาอีกแล้ว แฟนคลับนะ พกกล้องดูดาวไป กล้องส่องทางไกลยังเล็กนะนี่แบบว่ากล้องแบบใหญ่มากดีมากรูปชัดมากน่ารักมาก แล้วก็งานนี้เป็น outdoor ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็หนาวมากตอนนี้ที่จีนหนาวมากนะปักกิ่งติดลบ เมืองหลาย ๆ เมืองก็แบบว่าอากาศหนาวมาก เด็กๆนะคะ ก็แบบใส่เสื้อโค้ทกันเลยนะ คือหนาวมาก แล้วก็สำหรับใน Comment นะมากันเลยละกัน Comment นะคะอ่ะอย่าง Comment แรกนี่นะแรกๆงานกำลังเริ่มกำลังแบบว่าดูความน่ารักสดใสเนาะอ๋อเนี่ยนี่นะโจตาห่าวคุณนะทำได้ดีเหมือนเดิมเลยในทุกๆวันวันนี้น่ารักจังเลย นี่คือเราก้าวผ่านความว่าสวยน่ารักอะไรแบบนี้ไปเลยนะ เพราะว่ามีประมาณ 984,346 Comment แล้วเยอะมาก เพราะฉะนั้นคัดมาที่ไม่ซ้ำหลักๆ อย่างนี้ก็แล้วกันที่แบบว่าอ่านแล้วมันแบบมันได้อย่างนี้อะ รอยยิ้มของคุณเนี่ยช่างสวยงามจริง ๆ เลยนะ นี่เนี่ยนะแบบเจินเหมยหลงนะน่ารักมากนี่เหินเคออายน่ารักน่ารักมากๆ เจ้าหญิงของฉัน ฉันจะอยู่เคียงข้างกับคุณ ภูมิใจในตัวคุณจริง ๆ เลย แน่นอนว่า Comment แบบนี้จะมีเยอะมากนะคะเพื่อบอกว่าเจิ้งไหนซิน 你很漂亮非常漂亮ต่างๆเยอะมากเขาว่าแบบสวยมากวันนี้มัดผมเนาะแบบผมหน้ามาน่ารักมากคุณสมบูรณ์แบบที่สุดในใจของฉันอุ้ยดีจังเลยฉันชอบอะไรแบบนี้ใช่ดีที่สุดในใจของเรานี่แหละโอ้นี่ดีมากไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะแค่คุณสนุกแค่คุณมีความสุขนะว่าเย่โอเคฉันก็โอเคแค่คุณมีความสุขฉันโอเคดีเป่าเป้ยใช่可爱了เป่าเป้ยนะคุณเนี่ยน่ารักมากจริงๆเลยนะ太美太美สวยมากสวยมากจริงๆคนนี้เหมือนบอกว่ามาขอคำปรึกษาว่าฉันจะทำยังไงดีเพราะว่า ฉันเนี่ยจะบอกกับคุณยังไงดีเขาบอกว่า我要怎么告诉你ฉันจะบอกกับคุณยังไงดีนะว่าฉันรักคุณจ้า ลูกสาวสุดยอดมากนี่คือแบบว่ามีแบบ100,000 Comment เหมือนกันเสียงของคุณน่ะดีมากเลยเพราะมากเห็นไหมเพราะมีเพลงที่เป็นเพลงของเชิญอู่ซื่อด้วยนะเขาบอกว่าวันนี้นะ你的衣服นะเสื้อผ้าของคุณน่ะ perfect มากเพราะเสื้อผ้านี่ perfect มากจริงๆฉันชอบเสียงของคุณมากเลยขนาดแบบเวลาคุณพูดนะเวลาคุณพูดเนี่ยเสียงยังน่าฟังเลยว่างานคุณคือเนเน่ที่มีความสุขเน่วันนี้เดี๋ยวน่ารักจังเลย มานี่เป็นหมอแฟนคลับสุดห่วงสุดห่วงคุณผอมมากแบบห่วงคุณผอมมาก你很瘦นะคุณเนี่ยผอมมากเลยมีอารมณ์ความเป็นผู้ปกครองเล็กๆอ่ะ去吃饭去吃饭ไปกินข้าวไปกินข้าวไปย่าแบบว่านี่มาช่างชูฟันไปกินข้าวเดี๋ยวนี้ด้วยเหมือนแบบแม่เรียกมากินข้าวมากินข้าวพอมากินข้าวอย่างเงี้ยน่ารักมากคนนี้นี่เมื่อกี้แบบว่าคุณแม่เรียกกินข้าวคนนี้นี่เป็นมิติใหม่แห่งการเป็นติ่งฉันชอบมาก ป้าป้าไอ้นี่ Comment อย่างนี้ก็มาปกติแล้วเนี่ยบนโลกนี้จะเป็นอะไรมาม่าไอ้นี่มาม่าไอ้นี่นี่เป็นป้าป้าไอ้นี่อะได้หมดนะคะคุณพ่อฉันจะเป็นพ่อที่ดีด้วยนะฉันจะเป็นพ่อที่ดีให้คำสัญญาด้วยว่าเชื่อฉันสิเสียงซินหวอเชื่อฉันสิด้วยจ้าคุณพ่อสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะก็คือเขาบอกว่า <laughs> ฉันอิจฉาฉันอยากเป็นน้องคนข้างๆของเนเน่จังเลยฉันอยากยืนติดอยู่กับเนเน่คุณสามารถใส่ไหมนี่เคยอี้ชวนคุณสามารถใส่กางเกงรัดรูปก็คงจะประมาณแล็กกิ้ง Heattech อะไรแบบนี้ข้างในได้นะมันจะช่วยให้คุณไม่หนาวเพราะว่าวันนี้น้องไม่ได้น้องแบบขาแบบไม่ได้ใส่กางเกงเป็นแบบชุดกระโปรงไงมันทำให้แบบมันหนาวมากช่วงนี้ที่จีนหนาวมากคือคนนี้ก็เลยมาแนะนำว่าคุณครั้งหน้าคุณใส่ได้นะฉันไม่ว่าไม่เป็นไรเลยขอแค่คุณอุ่นแน่ๆใส่แบบ Heattech หรือว่าลองจอนที่เป็นกางเกงได้นี่今天นะแบบวันนี้อ่ะ今天天气非常冷วันนี้อากาศหนาวมากมากเลยนะแล้ว非常冷นะหนาวมากๆหลาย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 ฉันกอดคุณจ้า ไม่ได้ห่วงนะคะ รายการอะเริ่มที่จะดำอีเวนต์เริ่มดำเนินไปเรื่อยๆแล้วอะเด็กๆเริ่มหนาวเริ่มหนาวลมเริ่มแรงลมเริ่มแรงแล้วไงเริ่มไป Comment อย่างนี้เยอะมากฉันกลัวคุณน่ะจะแบบ感冒感冒คือเป็นหวัดฉันกลัวคุณเป็นหวัดนะฉันกลัวคุณจะ不舒服แบบไม่รู้สึกแบบไม่สบายคุณคนนี้เป็นห่วงมากจะ生病ฉันกลัวคุณจะป่วยจะเป็นหวัดนะสวยอะไรเบอร์นี้เนี่ยอะไรแบบนี้เลยจริงอารมณ์จะแบบอ๋อสวยอะไรเบอร์นี้ อะไรไหมคนนี้น่ารักมากเลยอะที่รักมือของคุณน่ะเหมือนจะถูกแช่แข็งแล้วคือตอนนี้มือของคุณเหมือนถูกแช่แข็งแล้วเพราะน้องจะแบบว่าเดินยืนแบบยืนหนาวแล้วอะมาที่รักทำไมขาเปล่าล่ะมาคุณแม่สุดหวงทำไมขาเปล่าบอกว่าทำไมหนูไม่ใส่Heattech ไม่ใส่รองจอนถุงน่องก็ยังดีเนาะแม้ถุงน่องก็ได้เนาะเพราะว่าจะได้อุ่นเพราะหนาวมากแบบนี้มือเย็นหมดสิด้วยแบบนี้นะเชื่อมือนะแบบนี้นะ你的手นะมือของคุณอะเย็นหมดไม่ได้ไม่ที่รัก太冷อะที่รักมันหนาวมาก ถ้าเกิดว่าคุณลงไปข้างล่างแล้วนะคุณจะต้องคุมขาของคุณทันทีนะหมาช่างเลยนะคือแบบทันทีเดี๋ยวนี้เลยนะระวังเป็นหวัดอย่างนี้ทุกคนคือเป็นกังวลแล้วว่า กลัวน้องเนเน่จะ感冒อะทุกคนจะแบบ Comment หลังๆจะเยอะมาก感冒นะจะกลัวจะเป็นหวัดกลัวจะปิ้งกลัวจะไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย ใส่เสื้อผ้าให้เยอะกว่านี้ได้ไหมเป็นแบบว่าอารมณ์คุณแม่เนเน่หนูใส่เสื้อผ้าให้เยอะกว่านี้ได้ไหมลูกมันหนาวมากนะแบบวันนี้นะ今天天气很冷อะหนาวมากคุณแม่เป็นห่วงคุณแม่เป็นห่วงมากไม่ได้ เนเน่เป็นเจ้าหญิงตัวน้อยวันนี้อากาศหนาว今天天气很冷อะแล้วคุณน่ะแล้วนี่นะก็ทำงานหนักมาก辛苦แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเนี่ยหวยหลายถ้าเกิดคุณกลับไปแล้วเนี่ย好好休息นะพักผ่อนนะพักผ่อนให้ดีเลยพักผ่อนให้เต็มที่เพราะวันนี้คุณทำงานหนักมากแล้วเจ้งไหนซินนี่มันบ้าไปแล้วเนี่ย คุณสวยมากจ้าคุณสวยมาก ฉันชอบฉันดัน Comment นี้ก็ละกันทุกคนไปดัน Comment นี้กัน คุณนี่นะคือนางเอกซีรีส์ไอดอลเลยคุณนี่คือนางเอกซีรีส์ไอดอลเลย ต้องมา งานต้องเข้าจุดนี้เพราะน่ารักมากเอาเป็นว่าวันนี้นะเอาเป็นเรื่องเจ้าหญิงกับมือขาวที่โดนแช่แข็งอะไรอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าน่ารักมากเลยมีคนมาแบบคิดชื่อซีรีส์ให้เลยคนสวยแช่แข็งได้คนสวยแช่แข็งก็จะแปลมาแบบเป็นคนสวยอะแต่ยืน ให้ลมเย็นๆเนี่ยพัดจนแบบคุณเป็นคนสวยแช่แข็งแล้วนะตอนนี้นะไม่หนาวเหรอที่รัก ปุ้ยเหลิงมาเป่าเป้ยไม่หนาวเหรอน่ารักมากคุณเนี่ยนะ可爱和很冷อะน่ารักและหนาวมากเงี้ยเหรอน่ารักจังเลย可爱和รักมากนะเพราะว่าเราเนี่ยทำอะไรกันมาเยอะมากเลยคือตอนนี้ยัง ไม่ถนัดเลยอะอย่างนี้ก็แล้วกัน ร้อน <laughs> ร้อน ไปก่อนไปก่อน อย่ารบกวนเวลาคนกินเพราะว่าเป็นบาปนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้ฉันยังไงก็ส่ง เจ้ากระหน่ำไปให้เนเน่ก็แล้วกัน ค่อยว่ากัน วันนี้ไปก่อนแล้วนะ เพราะว่า อร่อยมาก The Mark นะคะ _2020 ไปตามกันได้ บาย